สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ คุณครูชื่อครูอัญชุดาวิเศษสิงห์ค่ะ เป็นคุณครูโรงเรียนวัดแป้นทองสามวาวิทยาค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ช่วงเวลาและการเรียงลำดับเหตุการณ์ค่ะ เรื่องวันสำคัญที่ปรากฏในปฏิทินที่แสดงเหตุการณ์สำคัญในอดีตและปัจจุบันค่ะ เรามาดูนะคะ ที่บ้านของนักเรียน มีปฏิทินแบบใดบ้างคะ ภาพแรกภาพนี้นะคะ เขาเรียกว่าปฏิทินตั้งโต๊ะค่ะ ภาพที่สอง ปฏิทินแบบนี้คือปฏิทินแขวนค่ะ ค่ะ ดูตัวอย่างปฏิทินนี้นะคะ เป็นปฏิทินของพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ในปฏิทินบอกอะไรเราบ้างคะ เรามาดูส่วนประกอบของปฏิทินกันนะคะ ส่วนประกอบของปฏิทิน อันดับแรก บอกชื่อเดือน ตัวเลขวันที่ บอกปี บอกชื่อวัน บอกถึงวันสำคัญ เช่นวันที่หนึ่งมกราคมนะคะของทุกปี จะตรงกับวันสำคัญก็คือวันขึ้นปีใหม่ค่ะ วันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกปี จะตรงกับวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งเป็นวันที่สิบเอ็ดนะคะ วันที่สิบหกค่ะ เป็นวันครู และวันที่ยี่สิบห้า เป็นวันตรุษจีนค่ะ ในปฏิทินยังบอกถึงข้างขึ้นข้างแรมอีกค่ะ ปฏิทินเป็นเครื่องมือบอกช่วงเวลาเป็นวัน สัปดาห์ เดือน และปีค่ะ ตัวอย่าง ปฏิทินนี้เป็นของพศใด พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองค่ะ ในปฏิทินของปีนี้ มีจำนวนเดือนกี่เดือนคะ เด็กๆทราบไหมคะ สิบสอง เดือนนั่นเองค่ะ เดือนแรกของปีคือเดือนอะไร ทราบไหมคะ คือเดือนมกราคมค่ะ เดือนสุดท้ายของปีคือเดือนอะไร คือเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ เดือนที่มีจำนวนวันน้อยที่สุดคือเดือนอะไรคะ และมีกี่วัน เด็กๆทราบไหมคะ คือเดือนกุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ มี ยี่สิบแปด หรือ ยี่สิบเก้า วันค่ะ การนับเวลามีทั้งการนับแบบไทยและก็แบบสากลนะคะอ่ะเรามาดูการนับเวลาตามแบบไทย วัน การนับวัน เริ่มนับวันอาทิตย์ เป็นวันที่หนึ่งของสัปดาห์ ก็คือจะนับแบบอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนการนับเวลาตามแบบสากล วันก็จะเริ่มนับวันอาทิตย์เป็นวันที่หนึ่งของสัปดาห์เช่นกันค่ะ ส่วนการนับเดือนนะคะ เรามาดูช่องที่สองการนับเดือน การนับเวลาตามแบบไทย ก็จะเริ่มนับเดือนธันวาคมเป็นเดือนที่หนึ่ง ซึ่งต่างจากการนับเวลาตามแบบสากล จะเริ่มนับเดือนมกราคมเป็นเดือนที่หนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น ที่เด็กๆเคยท่องทุกวันในตอนเช้านะคะ มกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม เมษายน อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะเป็นการนับเดือนมกราเป็นเดือนที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นการนับปี การนับเวลาตามแบบไทย ก็จะนับปีเป็นพุทธศักราช หรือที่เราเรียกชื่อย่อว่าพศนั่นเอง ส่วนการนับเวลาตามแบบสากล จะนับปี นับเป็นคริสตศักราช หรือคศนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเหตุการณ์สำคัญในปฏิทินนะคะ ในปฏิทินนี้บอกเหตุการณ์สำคัญอะไรบ้างคะ อ่า บอกวันขึ้นปีใหม่ บอกวันเด็กแห่งชาติ บอกวันครู แล้วก็ยังบอกถึงวันตรุษจีนนั่นเอง ปฏิทินมีประโยชน์ต่อนักเรียนในด้านใดบ้าง นักเรียนทราบไหมคะ ปฏิทินนะคะ นอกจากจะแสดงเหตุการณ์ที่สำคัญที่เกิดขึ้นแล้ว ยังมีประโยชน์อย่างไรบ้าง อ่า ปฏิทินทำให้เรารู้วัน เดือน ปี ทำให้รู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ปัจจุบัน และอนาคตค่ะ ทำให้รู้ถึงเหตุการณ์วันสำคัญต่างๆนะคะ ปฏิทินเป็นสิ่งสำคัญในการใช้บันทึกวางแผนการทำงานนะคะ ปฏิทินเป็นเครื่องมือบอกช่วงเวลาเป็นวัน สัปดาห์ เดือน และปี แสดงให้เห็นถึงเหตุการณ์สำคัญในอดีต ปัจจุบัน และอนาคตค่ะ อย่าลืมทบทวนความรู้นะคะ สำหรับวันนี้จบการสอนเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ